สวัสดีครับอยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับปืนพกยิงกระสุนเจลระบบ semi-auto ด้วยไฟฟ้า Sig Sauer P สามสองศูนย์ M สิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เอาละครับสำหรับ P สามสองศูนย์ นะครับขอเรียกว่า เอ็ม สิบเจ็ด แล้วกันนะครับผมตัวนี้ Sig Sauer เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับแกะกล่องออกมาเนี่ยจะต้องมีการปรับประกอบปรับเปลี่ยนรูปแบบของปืนสักเล็กน้อยนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาเป็นปืนระบบยิงเลเซอร์นะครับผมเป็นปืนใช้ยิงเลเซอร์ได้แต่ในกล่องนะครับเขาก็จะมีชุดแปลงท่อนะครับให้ให้เป็นท่อยิงกระสุนเจลด้วยนะครับผมฉะนั้นใครต้องการซื้อตัวนี้มาเล่นเจลนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนท่อนะครับผมขั้นตอนการเปลี่ยนระบบของปืนเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิป unbox กับประกอบนะครับผมของ เอ็ม สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมอุปกรณ์ในกล่องแล้วก็วิธีการเปลี่ยนจากเลเซอร์เป็นเจลเนาะก็จะอยู่ในคลิปนั้นนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอพูดอุปกรณ์ในกล่องคร่าวๆนะครับก็จะมีตัวปืนนะครับผมจะมีตัวปืนที่เป็นชุดเลเซอร์นะครับผมแล้วก็จะมีชุดท่อระบบเจลไว้ให้เปลี่ยนนะครับผมจะได้ magazine มาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะได้ชุดแบตเตอรี่นะครับที่ใส่อยู่ในแม็กนะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่ใส่อยู่ในแม็กนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งตอนรีวิวมาถึงตรงส่วนแบตเตอรี่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยอ่า Sig Sauer นะครับ เอ็ม สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับผู้ผลิตจาก UDL นะครับผม UDL ก็น่าจะได้ยินมาหลายรอบแล้วในชื่อในช่องผมนะครับผมของจาก UDL เนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพสูงมากนะครับผมแล้วก็ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมด้วยนะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็คุณภาพดีประสิทธิภาพดีนะครับแล้วก็เล่นสนุกมากๆนะก็เป็นปืนพกนะครับยิงกระสุนเจลระบบไฟฟ้านะครับซึ่งจริงๆก็ถามว่ามีเยอะไหมมันก็มีเยอะเพราะว่าไอ้ปืนพกไฟฟ้าผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับที่มันยิง auto นะที่เป็น Glock auto นะครับผมตัวนั้นก็นับว่าเป็นปืนพกไฟฟ้าแหละแต่ตัวเนี้ยมัน อยู่อีกระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ตัวนี้อยู่อีกระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวจะพูดว่าเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าเพราะอะไรนะครับผมตัวนี้ไม่มี auto นะครับ semi-auto อย่างเดียวนะก็จะสมจริงเข้าไปอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันก่อนนะครับจากเนื้องานเนาะเนื้องานภายนอกนะครับตัวนี้ เป็นวัสดุไนลอนโลหะนะครับผมผสมกันทั้งตัวเลยนะครับทั้งตัวเลยนะส่วนใหญ่ body ก็จะเป็นไนลอนนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นโลหะแซมๆอยู่ตามระหว่างตัว body นะครับเดี๋ยว พูดไปทีละอย่างว่าอะไรเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากปากกระบอกปืนกันก่อนเลยนะตัวปากกระบอกปืนนะครับผมก็จะเป็นปากกระบอกปืนที่เป็นสไตล์ปืนพกนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมเพราะว่ามันก็ปากเล็กๆอะเนาะจะมีปากกระบอกปืนนะครับตัวท่อเนี่ยเขาให้ท่อเป็นท่ออ่าท่อทองเหลืองมาเลยนะซึ่งซึ่งก็ดีนะครับผมเป็นท่อเป็นท่อโลหะนะซึ่งมันก็มีความแข็งแรงมีความแม่นยำสูงนะครับผมประสิทธิภาพสูงนะก็ดีนะครับผมแต่ตัวท่อนอกเนี่ยท่อนอกเขาจะเขาจะเป็นเกลียวภายในนะเป็นเกลียวภายในที่เอาไว้ ต้อง adapt ผ่านอุปกรณ์เสริมนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเป็นเกลียวสิบสามมิลนะมันจะไม่ใช่เกลียวสิบเอ็ดมิลเหมือนปืนพกทั่วไปนะมันจะเป็นสิบสามมิลเหมือน Sig Sauer ของจริงนะครับผมฉะนั้นอุปกรณ์เสริมอาจจะหายากนิดนึง นะแต่ว่าก็ก็คงพอมีนะครับผมแต่ก็ก็ต้องหากันนิดนึงใครอยากเปลี่ยนเป็นปาก สิบสี่ มิลเพื่อใส่เก็บเสียงใส่ taser อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องหานิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้หัว สิบสาม มิลอ่ะก็แล้วแต่ใครสะดวกแล้วกันนะครับผมอ่ะส่วนข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมีท่อท่อนำท่อนำสไลด์อยู่มันจะเป็นโลหะนะครับผมสไลด์กลับมาให้ดูเนี่ยก็จะเห็นก็จะเห็นเป็นโลหะสีเงินตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเห็นเป็นโลหะสีเงินอย่างนี้เลยนะแต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรนะครับผมมันมีไว้ให้เหมือนของจริงเฉยๆนะ ส่วนของสไลด์ด้านบนนะครับผมจะมีศูนย์หน้านะศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับผมมันจะมีเหมือนเป็น fiber optic แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ไฟเบอร์จริงๆหรอกมันเป็นสี paint จุดอย่างนั้นมันเป็นสี paint ให้เป็นจุดนะครับผมข้างหน้าหนึ่งจุดข้างหลังสองจุดนะครับเป็นสีขาวนะตัวสไลด์เนี่ยเป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับผมยกเว้นยกเว้นยกเว้นศูนย์หลังศูนย์หลังเนี่ยเป็นโลหะขึ้นมานะ มันจะเป็นคนละเนื้อเลยถ้าใครมองออกนะมันจะเป็นคนละเนื้อเลยนะครับมันจะเป็นคนละเนื้อศูนย์หลังเป็นโลหะนะครับผมก็ดีนะครับผมด้านบนด้านบนนะครับผมมี marking นะครับ Sig Sauer เอ็ม สิบเจ็ด ชัดเจนนะครับผมเหมือนของจริงเลยนะสวยมากเลยนะผมผมชอบโลโก้ของ Sig Sauer มากเลยมันเท่ดีนะครับผม อ่ะ ตัวสไลด์นะครับผมไม่มีอะไรก็สไลด์ถอยได้ปกตินะครับเป็นสไลด์แบบเต็มคันนะครับผมเวลาสไลด์แล้วก็จะเห็นท่อนอกนะครับผมอ่า ถัดมาในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ย อ่าที่เป็นตัว receiver ของปืนนะครับผมตัวตัว body ปืนเนี่ยเราจะได้รางติดอุปกรณ์ข้างล่างมานะได้ได้มาสามบั้งนะครับผมก็ใส่เลเซอร์ไฟฉายอะไรพอได้นะครับผมตามธรรมดาของปืนพกทั่วไปนะมันก็จะมีที่ติดให้เล็กๆเนาะรางเล็กๆตรงนี้แต่ตรงนี้ก็เป็นไนลอนเหมือนกันนะครับ body ล่างเป็นไนลอนทั้ง body นะก็มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมตัวสไลด์กับตัว body มันเป็นไนลอนที่หนักมากนะหนามากแข็งแรงมากนะครับผมฉะนั้นใส่อุปกรณ์เสริมเนี่ยสบายได้หมดเลยนะดีมากตัว body ก็จะมี marking เล็กๆน้อยๆนะครับตามทางก็สวยดีนะครับผมถัดมานะครับด้านตรงกลางเนี่ยเราจะมีช่องคัดปลอกนะที่เป็นช่องคัดปลอกของปืนนะครับผมซึ่งเวลาเราถอยสไลด์ออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นภายในของช่องช่องลูกสูบปืนเนาะมันก็จะเห็นนิดนึงนะครับผมเวลาเห็น mag feed เห็นการสไลด์ของปืนอะไรเงี้ยครับวันนี้มันก็ค้างสไลด์ด้วยนะเพราะว่า แม็กผมไม่มีลูกใช่ไหมมันเวลาดึงมามันก็จะค้างนะครับผมค้างสไลด์ไว้วิธีการปลดสไลด์นะครับให้เลื่อนกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับก็ใช้นิ้วโป้งกดที่ตรงตัวปลดสไลด์ตรงนี้นะครับตำแหน่งทั่วไปของปืนพกเนาะเวลากดมันก็จะ อ่ามันก็จะสไลด์กลับไปแบบนี้นะครับผมก็เป็นเป็นจังหวะที่สวยงามเวลาเราใส่แบตแล้วเวลาเรายิงเราแบบไม่มีลูกนะครับหรือยิงแล้วลูกหมดเนี่ยสไลด์มันก็จะค้างให้แบบนี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็เพิ่มความสมจริงเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าลูกหมดนะครับผมเราจะได้ถอดแม็กออกมาเปลี่ยนลูกเนาะก็มันก็จะค้างแบบนี้นะครับผมแล้วเวลาเราถอดแม็กเนี่ยเราก็สามารถดึงสไลด์กลับไปได้นะมันก็จะกลับไปที่เดิม นะครับผมมาถึงส่วนที่เป็นด้ามมือจับนะครับผมตัวเนี้ยก็จะเป็นด้ามจับสไตล์ของ Sig Sauer นะครับมีขรุขระให้นะครับเป็นขรุขระที่กำลังดีนะผมว่ามันไม่ได้เรียบเกินแล้วมันก็ไม่ได้ลึกเกินจนมันคมบาดนะครับผมมันเป็นขรุขระที่พอดีมากผมว่าผมชอบระดับประมาณเนี้ยนะบางบางปืนนะมันทำขรุขระน้อยไปทำให้แบบลื่นเรียบเหมือนตัวเนี้ยเหมือนตัวเนื้อนะครับหรือบางรุ่นก็ทำขรุขระสูงเกินแบบนูนเกินจนมันขูดนิ้วอ่ะจนมันสากนิ้วอ่ะนะครับมันทำให้เราเล่นแล้วมันก็ค่อนข้างระคายเคืองแต่ตัวเนี้ยพอดีมากๆเลยนะครับพอดีที่จะฝืดมือพอดีนะยิ่งใส่ถุงมือเนี่ยยิ่งยิ่งพอดีมากๆเลยนะครับผมตัวมือจับก็จะมีโลโก้ Sig Sauer เหมือนกันนะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมอ่าปุ่มปลดแม็กนะครับก็ อยู่ในตำแหน่งของปืนพกทั่วไปนะอยู่หลังกรงไกนะครับผมก็กดออกมาก็ดึงแม็กออกมาได้เลยจริงๆตัวเนี้ยถ้าเรากดปุ่มปลดแม็กเนี่ยแม็กมันไหลออกมาเลยนะเพราะว่ามันมีสปริงดีดออกมาจากข้างในนะครับผมตัวนี้ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงแม็กติดแน่นอนตัวนี้แม็กแม็กหล่นออกมาง่ายๆเลยนะมีตัวดีดนะครับผมตัวกล่องไกนะครับมันเป็นชุดเดียวกับไกปืนนะเป็นเนื้อเดียวทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับตัวไกตัวนี้ก็เป็นโลหะนะครับผมตัวไกเป็นโลหะนะก็มีระยะเดินไกประมาณนี้นะครับผมเท่าที่เห็นนะก็ก็เต็มระยะไกนั่นแหละมาดูในส่วนของ magazine นะครับผม magazine เนี่ยหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยอย่างที่เห็นนะครับผมอ่ามันจะมีช่องช่องแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้มันจะมีช่องแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ท่ออ่าท่อ feed ลูกนะครับด้านหน้าท่อ feed ลูกมันก็จะสูงเต็มระยะเหมือนเหมือนระยะ magazine ทั่วไปเนาะแต่ว่าช่องแบตเตอรี่เขาให้มาแค่นี้นะครับผมเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปในตัวปืนเนี่ย ตัวมอเตอร์ปืนกับตัวรับรับไฟเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลัง มันมันจะอยู่ข้างหลังอ่าช่วงโก่งกะช่วงช่วงบ่อแม็กตรงนี้นะครับผมมันทำให้อ่าในปืนเนี่ยมีพื้นที่แค่นี้นะเพื่อที่จะ feed ลูกซึ่งถ้าถ้าพูดถึงฟังก์ชันอะ feed ลูกมันใช้ที่แค่นี้ก็พอแล้วถูกไหมเพราะว่าลูกลูกเจลมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมตัว magazine นะครับผมจุประมาณสิบแปดนัดนะผมว่าอาจจะ แล้วแต่แล้วแต่อาจจะใส่ได้สิบเก้าแต่ว่าผมว่าใส่สิบแปดก็พอเดี๋ยวมันแน่นกันเกินไปนะครับผมตัวแม็กนะครับผมจริงๆอ่ะตัวแม็กเนี่ยน่าเสียดาย นิดนึงตรงที่มันเป็นวัสดุพลาสติก นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นไนลอนเหมือนกันให้มันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะพอมันเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็รู้สึกว่า เหมือนเหมือนอารมณ์มันมันตกอ่ะมันเหมือนมันช็อต feel อ่ะ <laughs> เวลาเวลาเล่นสวยๆใช่ปะแบบปลดแม็กมามันช็อต feel มากเลยแม็กคือแบ็คคือเบาหยงเลยนะเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับผมส่วนตัวปืนเนี่ยมันหนักมากเลยนะครับผมเพราะมันเป็นไนลอนโลหะเนาะมันคนละ feel เลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับอ่าพูดถึงเรื่องเครื่องในของตัวนี้นิดนึงนะพูดถึงเรื่องเครื่องในนิดนึงถ้าเราดึงสไลด์ดูนะครับหรือหรือจริงๆสไลด์มันถอดได้ด้วยนะถ้าใครอยากถอดสไลด์ดูใครว่าแต่งปืนเป็นนะก็ถอดสไลด์ดูได้นะครับข้างในเนี่ยเฟืองกับมอเตอร์เนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับผมฉะนั้นตัวนี้ประสิทธิภาพสูงมากๆทีนี้มาพูดถึงระบบการทำงานของปืนนะครับผมตัวนี้เป็นปืนระบบไฟฟ้านะครับผมเป็น semi-auto ไฟฟ้าก็คือมันจะมีแผงควบคุมอยู่นะเวลาเรายิงเนี่ยมอเตอร์มันจะดึงสไลด์กลับให้ก็เหมือนเราอัดลมจริงๆตัวเนี้ยมันคือถ้าเราไม่ใส่แม็กใช่ปะแบตมันอยู่ในแม็กถ้าเราไม่ใส่แม็กเนี่ยเราก็สามารถ ชักยิง เราก็สามารถชักยิงเป็นปืนทั่วไปได้นะครับเป็นปืนอัดลมธรรมดานะครับผมแต่ว่ามันก็ feed กระสุนไม่ได้นะมันไม่มันไม่มีแม็กแต่ว่าพอมีไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์มันก็จะดึงสไลด์ถอยให้อัดลมให้นะครับผมเราเราก็ทำให้มันก็ทำให้เรายิงนัดต่อไปได้เลยนะเป็นระบบ semi-auto นะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูสักหน่อยสักนิดนึงนะเวลาเวลาจะใช้งานแบบอ่าระบบไฟฟ้านะครับผมต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ย ใส่ที่แม็กนะครับผมอ่ามันจะมีขั้วของมันตรงนี้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอ่าเป็นขั้วเฉพาะของมันนะคือมันเป็นขั้ว เอ็ม อาร์ สามสิบนะมันเขียนอยู่ที่ขั้วเลย ซึ่งผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้สเปคตัวนี้เหมือนกันผมก็เพิ่งเคยเห็นกับอันนี้แหละ ฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยถ้าถ้าแบตเสื่อมหรืออะไรอาจจะหาตัวหาตัวแปลงยากนิดนึงนะครับผม ฉะนั้นก็เล่นระวังนิดนึงนะครับ รักษาให้ดีหน่อยนะครับ มันก็เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นี่แหละ ที่ใส่แบตมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แบตมันมามันก็ไม่ได้ก้อนใหญ่มากนะครับผม ฉะนั้นก็ต้องใช้กับตัวของตัวมันเองเท่านั้นนะ ก็ ใช้ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับผม อ่า เวลาครอบเข้ามามันก็จะสวยงามปิดสนิทนะครับผม ตัวแม็กนะครับมีโลโก้ UDL ให้ด้วยนะ เท่ๆนะครับผม อ่า เวลาใส่แม็กเข้าไปนะครับผม พอใส่แม็กเข้าไปใช่ไหมครับผม อ่าเหนี่ยวไกไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวไหนบอกมันจะดึงสไลด์ให้ไง อ่า มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีระบบจำลองนะเสมือนจริงตัวเนี้ยถึงบอกว่าลูกเล่นมันเยอะมากนะครับผม เวลาปืนจริงนะครับผม ปืนจริงเวลาเราใส่แม็กเข้าไปเราต้องทำไงก่อนฮะ เราต้องขึ้นลำก่อนถูกปะฉะนั้นตัวเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับผม เวลาเราถอดแม็กใช่ไหมก็ยิงไม่ได้อยู่แล้ว เวลาใส่แม็กก็ยังยิงไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นลำปืนนั่นเอง อันนี้ผมใส่แม็กเปล่าเข้าไปนะ ฉะนั้นผมจะเอานิ้วโป้งกดไปที่ตัวปลดสไลด์นะครับ เพื่อไม่ให้สไลด์มันค้างนะ แล้วผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ก็ใส่เข้าไปนะครับผม เอามือมือกดสไลด์ไว้ แล้วก็ขึ้นลำ อ่า ขึ้นลำหนึ่งที ก็จะยิงได้แหละ อ่า เห็นไหมครับ มันเวลายิงเนี่ยสไลด์มันจะถอยให้ แล้วมันก็จะอัดลมนัดต่อไป แล้วมันก็จะวนอยู่เนี่ย วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระสุนหมด หรือไม่ก็จนแบตหมด นั่นเอง เวลาแบต เวลากระสุนหมดมันก็จะค้างให้ พอค้างให้เราก็เหนี่ยวไกไม่ได้แล้วนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องกระสุนเจลที่ต้องใช้กับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนการบรรจุกระสุนใส่แม็กเนาะ ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบ feed สปริงนะครับผม ฉะนั้นเราต้องดึงสปริงลงมาตรงนี้ อ่า ต้องดึงสปริงข้างๆลงมานะครับผม เวลาดึง เวลาเราดึงสปริงลงมานะครับผม เราก็จะเห็นท่อ feed นะครับ มันจะเปิดออกตรงนี้นะครับผม เราจะใส่ลูกเข้าไปตรงนี้นะครับผม ซึ่งการใส่ลูกมันก็จะยุ่งยากนึง เพราะว่ามือหนึ่งเราต้องจับสปริงที่มันดึงไว้นะครับ มันไม่มีตัวล็อกนะ ฉะนั้นถ้าปล่อยปุ๊บมันก็ดีดกลับไปเลยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับในการบรรจุกระสุนนะครับหนึ่งเราควรจะมีขวดบรรจุกระสุนแบบนี้ นะครับผมสองถ้าใครมีนะครับผม speed loader นะครับ speed loader ของขนาดที่เป็นลูกเจลนะครับผมอ่าต้องไม่ใช่ลูกกระสุน บี บี นะ ใช้ speed loader บี บี ไม่ได้นะ เพราะว่าลูกลูก บี บี มันหกมิลนะครับผม ต้องเป็น speed loader ขนาดเจ็ดมิลนะถึงจะใช้ได้นะครับผมวิธีการโหลดนะครับก็ ถ้าใครมีอันนี้นะครับผมเราก็ดึงสปริงมาเปิดปากโหลดนะครับผมแล้วก็โหลดเข้าไปในโหลดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผมหรือเราสามารถใช้ปากกระบอกไอเทเนี่ยเทเล็งๆเข้าไปในรูอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่ใครมีของแล้วกันแล้วแต่ใครสะดวกนะครับผมทีนี้นะครับผม ด้วยความที่มันเป็นระบบสปริง feed แบบนี้นะมันเป็นระบบสปริงแบบนี้นะครับผมมันไม่ใช่การปั่นแม็กขึ้นไปในท่อนะครับผมฉะนั้น ลูกเจลที่ต้องใช้นะครับผมจะต้องเป็นลูกเจลที่แข็งแรงพอที่จะรองรับแรงบีบสปริงตรงนี้ได้ฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้กระสุนเจลที่เป็นแบบเปลือกแข็งพิเศษนะครับผมเปลือกแข็งพิเศษหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมถุงซองเจลจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมสีแดงจริงๆมันก็มีหลายรุ่นน่ะที่เป็นแบบแข็งพิเศษแต่ตัวเนี้ยนะครับผมเป็นรุ่นที่เราหากันได้ทั่วไปแล้วกันก็จะเป็นรุ่นที่เราหาซื้อได้ง่ายนะครับผมหาซื้อได้จาก Mikey Toy นะครับผม Mikey Toy ก็ติดต่อซื้อได้ง่ายเลยใน Shopee นะครับผมเขามีหน้าร้านอยู่ใน Shopee ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมกระสุนเจลนะครับผมระบบแบบหนาพิเศษเนี่ยข้างล่างจะเขียนว่า Ultra Hard นะครับผม Ultra Hard เนี่ยเปลือกจะแข็งมากแล้วเรามันจะสามารถรับแรงบีบสปริงตัวนี้ได้นะครับกระสุนจะไม่แตกนะครับมันจะมันถ้าเป็นกระสุนแบบทั่วไปที่แถมมาที่เป็นสีๆนะ โดนสปริงโดนสปริงตัวนี้บีบเข้าไปนะมันบี้หลุดแตกกระจายออกหมดเลยนะใช้ได้ไม่ได้นะครับผมเราต้องใช้ตัวนี้นะครับผม เราต้องใช้ตัวที่เป็นเปลือกแข็งนะครับถึงจะใช้ด้วยกันได้เท่านั้นนะครับเท่านั้นเลยอันนี้ผมลองมาให้หลายรุ่นมากนะครับผมไม่มีรุ่นไหนที่จะสามารถทนแรงสปริงตัวนี้ได้นอกจากรุ่น Ultra Hard นะครับผมฉะนั้นใครสนใจกระสุนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับติดต่อไปที่ Mikey Toy นะครับผมขอซื้อกระสุนของเขาได้ถุงหนึ่งมี หมื่น ลูกนะครับผมฉะนั้นถุงหนึ่งเล่นยาวๆเลยหมื่นนัดนะครับผมอ่าแล้วก็กระซิบบอกล่วงหน้านิดนึงนะตัวนี้นะครับผม เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมก็มามีขายที่ Mikey Toy เหมือนกันนะติดต่อเข้าไปเลยใครสนใจติดต่อ Mikey Toy เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมโอเคก็อธิบายวิธีการโหลดกระสุนกันไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูสาธิตการยิงกันครับผม โอเคครับ หลังจากที่ไปลองยิงมานะครับ เอ็ม สิบเจ็ด นะ P สามสองศูนย์ ของ Sig Sauer นะครับผม อ่ะ ก็ประสิทธิภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับผม ก็เป็นปืนพกที่ประสิทธิภาพดีมากหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ยิงที่ความแรงอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เลยทีเดียว สองร้อย นะ อาจจะบวกลบนิดหน่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ บวกลบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเกรดที่เอาไว้ลงสนามได้ดีมากๆ เป็นอ่าเป็นปืนเสริมเนาะเป็นปืนพกพกไว้ข้างๆตัวนะครับผมเป็นปืนสำรองที่ดีได้นะครับผมเวลาเราเข้าไปในตึกเนาะหรือว่าเราอยู่ที่แคบๆนะครับดึงปืนพกขึ้นมาใช้เนี่ยแล้วปืนพกที่ยิงความแรงสองร้อยเนี่ยคือเชื่อถือได้แน่นอนมั่นใจแน่นอนว่ามันจะยิงตรงไปที่เป้าหมายนะครับมันจะไม่ได้เป็นต้องเป็นยิงย้อยๆนะเกรดลุยเลยแหละเกรดจริงเลยเกรดไม่เล่นนะครับผมตัวเนี้ยตัวนี้เล่นจริงได้เลยนะครับผมถือว่าจริงๆมันก็ในวงการเจลเนาะมันก็หายากนะครับผมปืนที่ประสิทธิภาพปืนพกที่ประสิทธิภาพขนาดนี้นะครับผมถือว่าถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมข้อเสียนิดนึงนะครับข้อเสียนิดนึงก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเขาต้องใช้คู่กับแมกกาซีนของเขานะครับผมฉะนั้นถ้าหนึ่งแมกกาซีนเสียก็ใช้ไม่ได้เลยสองแบตเตอรี่เสียแต่แมกกาซีนไม่เสียก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องมันต้องพ่วงไปกับแม็กนะครับผมอ่าแล้วก็ชุดเสริมเนี่ยอ่าอาจจะค่อนข้างแพงนิดนึงนะถ้าถ้าใครซื้อมาเสริมนะครับผมก็อาจจะต้องคิดดูคิดดูอีกทีนะ <laughs> ก็ก็แล้วแต่ใครสะดวกแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีถ้าใครงบถึงนะผมก็แนะนำให้อาจจะซื้อเอ่อชุดแมกกาซีนกับแบตเตอรี่นะครับคู่กันมาเนี่ย ซื้อมาเพิ่มสัก สองสาม แม็กนะให้มันเป็นแบบว่าแม็กเสริมเวลาเราเปลี่ยนแม็กเพราะแม็กนึงก็สิบแปดนัดเนาะมันจริงมันก็ใกล้ๆกับของจริงกันแหละสิบแปดนัดนะครับผมก็ฉะนั้นมันสามารถเวลาเวลาเราเปลี่ยนแม็กเนี่ยมันจะได้ต้องเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งแบตเลยไงเข้าใจไหมเราไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนเราไม่ได้เราซื้อแบตอย่างเดียวก็ไม่ได้ซื้อแม็กอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมมันต้องซื้อคู่กันเพราะว่าถ้าแม็กเปล่ามาไม่มีแบตก็ใช้ไม่ได้อีกใช่ไหมมันต้องซื้อมาเป็นคู่กันมาอย่างเงี้ยนะครับผมเวลาเปลี่ยนถอดเข้าเปลี่ยนอันใหม่เข้ามาใหม่อย่างเงี้ยถึงจะใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสียหนึ่งจุดของของดีไซน์แบบนี้เนาะแต่ก็ปืนพกไฟฟ้ามันในวงการ บี บี ยังน้อยเลยถูกไหมนะเป็นเป็นปืนปืนพกไฟฟ้าในวงการ บี บี มันยังไม่ค่อยมีเลยใช่ไหมครับมันทำยากนิดนึงนะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นมันเป็น challenge ที่ค่อนข้างมันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับผู้ผลิตเหมือนกันนะการทำมอเตอร์ไฟฟ้ากลไกที่มันอยู่ใน format ของปืนพกนะครับที่มันน้อยก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงทิ้งท้ายนะครับอ่ะทิ้งท้ายไว้นะครับเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมว่า เอ็ม สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับผมผมรับมาจาก Mikey Toy นะครับผม Mikey Toy เขาก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับปืนของเล่นมากมายหลายรุ่นเลยนะครับมีปืนเจลปืนโฟมปืนของเล่นโมเดลอื่นๆนะครับผมใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมเข้าไปดูได้ที่ Shopee ของ Mikey Toy นะครับผมแล้วก็ติดต่อคุณไม้นะครับในจาก Mikey Toy นะเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือใครใครอยากถามรุ่นอื่นๆที่อาจจะไม่มีในหน้าร้านอย่างเงี้ยเผื่อเผื่อว่ามีแผนกำลังจะนำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้ามีรุ่นไหนมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอามารีวิวแบบนี้แหละนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกดถูกใจหากคุณถูกใจนะครับผมกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ